พามาหาเห็ดแล้วนะ เอ้ย เจอแล้วพุ้นน่ะ เดี๋ยว มันอยู่สูงพุ้นแนมบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวสิสั่วเห็ดได้บัดนี้ นี่ ตะปุตะเปะ แต่แนมอาจสิบ่ค่อยเห็นเนาะ เบิ่งสิพามาสั่วเบิ่ง น้อยๆ น้อยๆ เบิ่งกำลังสั่ว เบิ่งพุ้น
Altså.
ถ่ายให้เบิ่ง มีคนย่างผ่าน เขาก็เลยเงียบ นี่ มันงามๆ เด้อพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ มันอยู่ เดี๋ยวสิพาสั่ว มันอยู่สูงพุ้น เดี๋ยวก่อนเด้อ ภาพเนี่ย <laughs> นี่ สูงคัก เบิ่ง เบิ่งพุ้น เอ้ย อืดเฮิด อืดเฮิด เต็มเลย เดี๋ยวสิพาสั่วเด้อบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิสั่วให้เบิ่ง เก็บเห็ด เก็บเห็ด มาบัดนี้สิพามาสั่วเห็ด พุ้น ก็สูงพอสมควรแหละพี่น้อง <laughs> สิสั่วให้เบิ่งบัดนี้ สั่วเอา สั่วเอา มันอยู่สูงโพด แต่ว่าไม้นี่ก็ถึงอยู่ดอก อุ๊บ แตก
Hej.
Hej. ย่านเหยียบ ย่านถืกเหยียบ เจ็บ โอ้ กำลังพอแกงเลยพี่น้อง งามคัก เก็บ หล่นลงมาใส่ทางเพิ่น เก็บเอาดอกใหญ่ๆ มันเนาะ น้อยๆ กะ เดี๋ยว น้อยก็เหลือไว้ เพิ่นว่าฝรั่งบ่กล้าต่อยดอกว่าซั่น อันน้อยๆ ก็เอาดอกใหญ่ๆ มันจั่งซี้นะ นี่ ใหญ่ๆ มัน ค่อยๆ สัวเอา มันไปถืกดอกน้อย อุ๊ย โงน เห็ดเริ่มเบาบางแล้วเนาะ เริ่มอันบ่ค่อยสิมีละ ดอกที่หลังมีนางหล้า พอแล้ว ไว้ให้มันใหญ่เนาะบัดนี้ กำลังจุปุติปิ เก็บได้บัดนี้ เหี่ยลงมาแล้ว เก็บ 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 ถ้าดอกน้อยมันเหี่ยลงมาแล้วก็ต้องเก็บเด้อพี่น้อง ใหญ่พอสมควร เอา บัดนี้เดี๋ยวสิไปหาต้นต่อไปเนาะ แย่ลงมาแล้วบัดนี้เบิ่งเห็ดเนี่ย งามคักบ่ อ่อนซ้อนบ่ อ่อนซ้อน เบิด งามคัก กระจุยกระจาย เห็ด เอาเจ้าค่ะ เห็ด <coughs> เบิ่ง มันตกลงคลองน้ำ แย่แล้วตกลงไป เบิ่งผลงานพี่น้อง ต่อยทั้งต้น เนี่ย ได้มาเนี่ย งามคัก ต้นเดียวเนาะ ที่ต่อยเอาทั้งเทิงพุ้น สูง 5 เมตร 5 เมตรพอดีเลย กับอันไม้ เนี่ย ผลงาน สูงขนาด เบิ่ง งามคัก สุดยอดเลย โอ้ย ปื๊ด จะมันคัก โงนนี่ เป็นปุ่มเป็นโงน เป็นโงนเลย เขาเนี่ยเขาเอิ้นว่าเป็นปุ่มเป็นโงน นี่ ฝนก็ตก เอ้ย เปียก เปียกพี่น้อง เปียก งามคัก มันอมน้ำเนาะ มันกำลังอ่อนๆ แต่ฝนมันตกบ่เซาจักเทื่อ เบิ่ง ฝนย่อยย่ำยางนะ แต่มันก็บ่ตกแฮง ก็พอย่างหาได้อยู่ แต่เกือบเต็มกะต่า เบิ่งผลงาน เกือบเต็มกะต่าพี่น้อง กะต่าใหญ่เด้นี่ อุปกรณ์ อุปกรณ์ต่อยเห็ด โอ้ ดอกหนึ่งคือมาหล่นอยู่นี่นะบัดนี้ นี่ เป็นจั่งใดพี่น้อง งามคักบ่ นี่ ผลงานออกมาเนี่ย ที่เห็นนี่ กะต่านี่บ่แม่นกะต่าน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย กะต่าใหญ่ เดี๋ยวบัดนี้ คลิปนี้แค่นี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปหาเห็ดใหม่เนาะ เดี๋ยวสิพาไปหาต้นใหม่ ไปเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ